อยู่ประนูมันร้อยมันนุกมากมายคนดีแสงสีมันคงโลตาโลใจ เดินเข้าพับเมาค้างเต้นโชว์เรือนร่างอวดผู้ชายถูกตัวจากสาวตายเป็นสาวกรุง
เห็นว่าเธอพ่อลบจากเมืองกรุง ไม่รู้อย่างนุ่งผ้าทุ่งเป็นมา หลายปีแล้วยังจำกันได้ไหม หรือลืมสิ้นแล้วเสียงปีนั่งลุงโนรา
ลืมตัวแล้วไหมว่าน้องยังเป็นคนตาย แล่งเป็นเลยไม้ภาษาใต้บ้านเรา ข้อปานาเลสีครามแกงไตปลายังร้อยเหมือนเก่าลืมไรลืมได้อย่าลืมปากใต้บ้านเรา
ยังรักเด็กใต้คนตัวดำดำคนนี้เยอะไหม หรือว่ามอบใจให้ใครเข้าไปเสียแล้ว
หรือว่าเมืองกรุงมันเปลี่ยนใจเธอไปแล้วระวังโดนหลอกให้เสียน้ำตานะน้องเฮอ
เห็นว่าเธอพ่อลบจากเมืองกรุง ไม่รู้อย่างนุ่งผ้าทุ่งเป็นไม้
หลายปีแล้วยังจำกันได้ไหม หรือลืมสิ้นแล้วเสียงปีนั่งลุงโนรา
ลืมตัวแล้วไหมว่าน้องนั้นเป็นคนตาย แหล่งเป็นเลยไม้ภาษาใต้บ้านเรา
โคบานาเลสีครามแกงไตปลายังร้อยเหมือนเก่าลืมไรลืมได้อย่าลืมปักใต้บ้านเรา
ยังรักเด็กใต้คนตัวดำดำคนนี้เยอะไหม
หรือว่ามอบใจให้ใครเข้าไปเสียแล้ว หรือว่าเมืองกรุงมันเปลี่ยนใจเธอไปแล้วระวังโดนหลอกให้เสียน้ำตานะน้องเฮอ ถ้าหากเจ็บช้ำก็ลบมาพี่นะน้อ
สามจังหวัดชายแดนใต้ ซึ่งประกอบด้วยจังหวัดปัตตานี นราธิวาส ยะลา และสี่อำเภอของจังหวัดสงขลา ถูกแปลกแยก เพราะเป็นพื้นที่ที่มีความยากจน ประสบกับการก่อความไม่สงบโดยกลุ่มแบ่งแยกดินแดน อย่างยืดเยื้อมานานหลายทศวรรษ ประชาชนส่วนใหญ่เป็นชาวมาลายูที่มีวัฒนธรรมตามอัตลักษณ์ของตน และมีศาสนาอิสลามเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวหากแต่ผู้คนในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ อยากจะบอกให้ทุกคนรู้ว่า พวกเขาก็ไม่ได้แตกต่างจากเราท่านทั้งหลายที่อาศัยอยู่ในภาคอื่นๆของประเทศไทย พวกเขามีความรักและความใส่ใจต่อครอบครัว ศาสนา วัฒนธรรมอันดีงาม ต้องการดำรงชีวิตด้วยความภาคภูมิใจ และความสันติสุขเฉกเช่นเดียวกัน
นูริต้า มานิ อายุ ยี่สิบสาม ปี บอกว่าอาชีพในฝันของเธอคือการเป็นมัคคุเทศก์
โมฮัมหมัด อายุ สามสิบห้า ปี เปิดเพลงฟังจากสมาร์ทโฟน ขณะเดินไปตลาดเช้าใกล้บ้าน
เมาะบูงอมะมิง อายุ แปดสิบหก ปี เล่าว่าเธอมีความสุขกับการเคี้ยวหมากทุกเช้า
ชาริฟ ซอบานาลี อายุ ยี่สิบเจ็ด ปี นักศึกษามหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ กล่าวว่าที่นี่มีความน่าสนใจมากกว่าความรุนแรง สามจังหวัดชายแดนใต้ยังมีความสวยงามทางวัฒนธรรม ทั้งพี่น้องไทยมุสลิม พี่น้องไทยพุทธ และพี่น้องชาวไทยเชื้อสายจีน ทุกคนยังคงต้องการดำรงชีวิตอยู่ด้วยกันด้วยความสงบสุข ไทยทั้งผองพี่น้องกัน
ไทยทั้งผองพี่น้องกัน
ด้วยรักและห่วงใย จากสำนักประชาสัมพันธ์เขตหนึ่ง กรมประชาสัมพันธ์
ภัยแล้งคือภัยที่เกิดจากฝนตกน้อยหรือไม่ตกตามฤดูกาล สาเหตุส่วนใหญ่นั้นมาจากการเปลี่ยนแปลงของธรรมชาติและฝีมือของมนุษย์ หากมีภัยแล้งเกิดขึ้นให้ปฏิบัติดังนี้ หนึ่ง ติดตามข่าวสารเรื่องภัยพิบัติอยู่เสมอ สอง ใช้น้ำให้เกิดประโยชน์สูงสุด รวมถึงใช้อุปกรณ์ประหยัดน้ำร่วมด้วย สาม ขุดบ่อหรือสระหรือติดตั้งถังเก็บน้ำเพื่อสำรองไว้ใช้ สี่ ควรมีเบอร์โทรฉุกเฉินเมื่อขาดน้ำในการอุปโภคบริโภค รับมือภัยแล้งใครๆก็ทำได้ ด้วยความปรารถนาดีจากสำนักประชาสัมพันธ์เขตหนึ่งกรมประชาสัมพันธ์
สวัสดีครับชาวดีไอคอกแคก พวกเราจะรวยไปด้วยกัน
แล้วเราต้องทำอะไรบ้างคะบอส
อ่าฮะเพียงคุณเปิดบิลกับเราเริ่มต้นคนละ สองพันห้าร้อย เท่านั้น ไม่ต้องสต็อกของ แค่ชวนเพื่อนมาร่วมทีมแค่นี้ก็รวยกันหมดแล้ว เย้
ไม่ต้องสต็อกของเพราะไม่มีของ ส่วนคนที่รวยก็บรรดาบอร์ดไงล่ะ อย่าเชื่อ เพราะคิดว่าคนพูดเป็นคนมีชื่อเสียง หรือเพราะใครๆก็ทำกัน เพราะคุณอาจตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพ หรืออาจตกเป็นผู้ต้องหาเสียเอง การจ่ายผลตอบแทนต้องมาจากการขายสินค้าหรือบริการ ไม่ใช่การระดมทุน หรือใช้เงินซื้อตำแหน่ง
การลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลก่อนตัดสินใจลงทุนด้วยความห่วงใยจากสำนักประชาสัมพันธ์เขตหนึ่งกรมประชาสัมพันธ์
อโรคยาปรมาลาภาความว่ามีโรคเป็นลาภอันประเสริฐ สิ่งสำคัญในการดูแลใส่ใจสุขภาพกายและสุขภาพใจของผู้สูงอายุ มันตรวจสุขภาพเพื่อประคับประคองและก็เฝ้าระวังลดโอกาสการเกิดโรคแทรกซ้อนหากเห็นโรคได้เร็วก็รักษาได้ง่ายขึ้นอย่าลืมผู้สูงอายุมันตรวจสุขภาพกันเด้อจ้า
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านเลยนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการชายแดนใต้นะคะ ในครั้งนี้มาดำเนินรายการ สลับสับเปลี่ยนกันกับพี่อิทธิพัฒน์นั่นเองค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะก็มีเรื่องราวจากทางชายแดนใต้นะคะ ที่จะมาเล่าให้คุณผู้ฟังได้รับรู้รับทราบกันค่ะ ซึ่งวันนี้เราจะมาขยาย ขยายเกี่ยวกับประเด็นกลไกการบริหารจัดการสื่อสารจังหวัดชายแดนใต้หรือชื่อสั้นๆนะคะ เอส บี ไอ ซี ค่ะ S นั้น เราก็ย่อมาจาก Southern นะคะ Southern Border Information Center ค่ะ เอส บี ไอ ซี นั่นเองนะคะ คือกลไกการบริหารจัดการสื่อสารจังหวัดชายแดนใต้นั่นเองนะคะ โดยการร่วมมือกันระหว่าง กรมประชาสัมพันธ์ของเรานี่เองค่ะ ร่วมกับทางกอรมนนะคะ ภาคสี่นั่นเองค่ะ ซึ่งวันนี้เราจะมาขยายความกันในเรื่องนี้แหละ ว่าเราบูรณาการกัน ผนึกกำลังกัน แล้วผลออกมาจะเป็นอย่างไรนะคะ เราดำเนินการเรื่องนี้มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หรือว่าปีที่แล้วแล้วนั่นเองค่ะ เราก็ยังเดินหน้าขับเคลื่อนในการขยายผลในเรื่องนี้กันอยู่นั่นเองนะคะ วันนี้ทางน้องอ้อมกาญจนา น้องสาวคนสวยของทางสถานี ได้มารับหน้าที่ในวันนี้แทนกันละกันนะคะ จะมีการสลับสับเปลี่ยนกันไปแบบนี้เรื่อยๆนั่นเองค่ะ เพลงแรกที่เพิ่งจบไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ ก็เป็นเพลงเพราะๆจากทางสถานีของเราค่ะ เอามาฝากคุณผู้ชม คุณผู้ฟัง ให้ได้ฟังเพลงแนวชายแดนใต้ หนุ่มใต้สาวใต้กันนั่นเองนะคะ ลืมตัวแล้วไม่ <laughs> จากทางวงปิงปองมิวสิกนะคะหรือปิงปองนั่นแหละอันนี้ก็มีกันอยู่หลายคนค่ะเราก็เอามาฝากคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังทุกท่านนะคะคุณผู้ฟังคือทางไหนคุณผู้ฟังก็สามารถ ฟังพวกเราผ่านทางระบบ เอ เอ็ม หกร้อยยี่สิบเอ็ด กิโลเฮิรตซ์ได้นะคะเป็นคลื่นสถานีที่ครอบคลุมทั่ว ยี่สิบ จังหวัดทั่วประยี่สิบ จังหวัดทั่วภาคอีสานอ่าแต่เรามีครอบคลุมทั่วทั้งประเทศนะคะโดยไปอยู่แต่ละภูมิภาคภาคภาคอีสานของเราก็ เอ เอ็ม หกร้อยยี่สิบเอ็ด กิโลเฮิรตซ์เนี่ยแหละนะคะภาคเหนือก็อยู่ทางลำปางภาคใต้ก็อยู่ทางสุราษฎร์ธานีนะคะภาคกลางก็อยู่ที่กรุงเทพมหานครของเรานี่เองค่ะซึ่งแต่ละสถานีนะคะก็จะพูดภาษาถิ่นของแต่ละสถานีนั้นแต่ในวันนี้ก็ขอพูดเป็นภาษากลางนะคะเพราะเราจะมาสื่อสารกันในเรื่องของทางชายแดนใต้นั่นเองค่ะให้ตรงกับทางคอนเซปต์ของ เราในวันนี้นะคะซึ่งวันนี้เราก็จะมาขยายความเรื่องการผนึกกำลังกันระหว่างกรมประชาสัมพันธ์กับทางกอรมนนะคะในการ สื่อสาร SBIC นะคะสร้างการสื่อสารเพื่อสันติสุขชายแดนใต้นะคะในกลไก SBIC นี่เองแหละนะเพราะว่าที่ผ่านมานะคะก็มีแผนงานการเสริมสร้างการเข้าใจในเรื่องนี้มีการทำงานในเรื่องนี้นะคะผ่านมาแล้วแล้วก็ได้ผลออกมาเป็นที่น่าพอใจนะคะโดยทางกรมประชาสัมพันธ์ค่ะได้มีการจัดประชุมที่ผ่านมานะคะอยู่ทางจังหวัดสงขลานะคะโรงแรม ลากุน่าแกรนด์แอนด์สปาสงขลาอำเภอเมืองจังหวัดสงขลานั่นเองค่ะก็มีการประชุมหารือแผนงานเสริมสร้างความเข้าใจและประสานความร่วมมือกับหน่วยงานในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ โดยการใช้กลไกการบริหารการสื่อสารจังหวัดชายแดนใต้หรือ SBIC Southern Border Information Center นั่นเองนะคะเพื่อเป็นการบูรณาการงานเสริมสร้างความเข้าใจและการประสานความร่วมมือเพิ่มประสิทธิภาพงานสนับสนุนการแก้ไขปัญหาและพัฒนาโดยมีท่านอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์ค่ะนางสุดฤทัยเลิศเกษมนะคะพร้อมด้วย พลโทไพศาลหนูสังแม่ทัพภาคที่สี่ผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่นายณัฐพงศ์สุวรรณรัตน์ค่ะรองเลขาธิการศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะคณะผู้บริหารและหัวหน้าหน่วยงานในสังกัดผู้บังคับบัญชากองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้าได้มีการเข้าร่วมประชุมในครั้งนี้ด้วยนะคะ โดยนางสุดฤทัยเลิศเกษมอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์นะคะก็ได้มีการพูดคุยพบปะกันนะคะระหว่างกรมประชาสัมพันธ์แล้วก็ในเครือข่ายที่ได้พูดมาในการ ประชุมกลไก SBIC ในครั้งนี้ค่ะบอกว่ากรมประชาสัมพันธ์ก็ถือเป็นประตูบานแรกของประเทศที่เป็นคำตอบให้กับทุกคำถามที่ประชาชนอยากรู้นั่นเองนะคะเพราะว่าเราเน้นการใช้การประชาสัมพันธ์เพื่อที่จะให้ประชาชนได้รับรู้เข้าใจในทุกๆมิติด้านการประชาสัมพันธ์การสื่อสารนะคะซึ่ง จะต้องมีการประสานการร่วมมือนะคะการดำเนินการใดๆก็ช่างนะคะไม่ว่าจะเป็นการพูดคุยหรือการดำเนินการจะต้องมีการร่วมมือระหว่างกันถึงจะเกิดขึ้นนะคะโดยเฉพาะในพื้นที่ในการสื่อสารเรื่องราวที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับชายแดนใต้นำไปสู่การสร้างความเข้าใจที่ตรงกันค่ะซึ่งกรมประชาสัมพันธ์ก็จะร่วมกันกับทุกภาคส่วนนะคะโดยใช้กลไกการบริหารการสื่อสารจังหวัดชายแดนภาคใต้หรือ SBIC Southern Border Information Center นะคะที่กรมประชาสัมพันธ์ได้ออกแบบกลไกนี้นะคะเพื่อเป็นเครื่องมือในการสื่อสารสร้างความเข้าใจในพื้นที่ ห้า จังหวัดชายแดนภาคใต้โดยใช้ระบบ ไอ ดี ไอ เอ ไอ อาร์ Chat และก็ ไลน์ ค่ะในการทำงานสื่อสารร่วมกันกับทุกหน่วยงานในพื้นที่นะคะซึ่งปีนี้เราก็จะเน้นการสร้างเนื้อหาหรือว่าคอนเทนต์ให้ดูน่าสนใจมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะในการส่งไปยังพี่น้องประชาชนในพื้นที่ให้ได้รับข้อมูลอย่างรวดเร็วถูกต้องนะคะทั้งในพื้นที่และนอกพื้นที่อย่างกว้างขวางรวมไปถึงต่างประเทศในช่องทางอื่นๆให้มีประสิทธิภาพสอดคล้องกับบริบทพื้นที่ให้มากที่สุดนั่นเองค่ะ ทางด้านพลโทไพศาลหนูสังนะคะแม่ทัพภาคสี่ผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ก็บอกว่านโยบายสำคัญที่ต้องทำควบคู่ไปกับงานด้านความมั่นคงนั่นก็คือการเสริมสร้างความเข้าใจที่ถูกต้องให้กับประชาชนเกี่ยวกับสถานการณ์ในพื้นที่รวมถึงได้รับทราบแนวทางการปฏิบัติงานของทางภาครัฐในการแก้ไขปัญหานะคะที่มีมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันที่ตรงตามยุทธศาสตร์ความเข้าใจเข้าถึงพัฒนาซึ่งกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้าก็ให้ความสำคัญแล้วก็มีการดำเนินการกันอย่างต่อเนื่องนะคะแต่ที่ผ่านมาก็ได้รับรู้ข้อมูลข่าวสารของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ที่ยังมีการบิดเบือนข้อมูลกันอยู่สร้างความเข้าใจที่ผิดจนนำไปสู่ความขัดแย้งในที่สุดนะคะโดยกองอำนวยการรักษาความปลอดภัยมั่นคง รักษาความมั่นคงในภาคสี่ส่วนหน้านะคะพร้อมผนึกกำลังกับทางกรมประชาสัมพันธ์ค่ะ ซึ่งจะเป็นเครือข่ายที่เข้มแข็งระหว่างกันนะคะก็มีช่องทางหลากหลายในการประชาสัมพันธ์ข่าวสารไปสู่หน่วยงานภายนอกให้เกิดผลค่ะเพราะว่าเราก็เชื่อว่าการสื่อสารเรื่องราวที่ถูกต้องจะเป็นหนทางสู่การสร้างสันติสุขอย่างยั่งยืนนั่นเองนะคะอันนี้ก็เป็นข้อมูลจากทางศูนย์ประชาสัมพันธ์กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้านั่นเองค่ะก็มีการร่วมมือกันแบบเหนียวแน่นขนาดนี้นะคะเพราะฉะนั้นนะคะการสื่อสารก็เลยจะมีประสิทธิภาพนะคะเพื่อให้ประชาชนในพื้นที่ได้รับข้อมูลที่ถูกต้องและรวดเร็วที่สุดตามที่ผู้บัญชาการผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภาคสี่ได้แจ้งเอาไว้นั่นเองนะคะพร้อมทั้งแม่ทัพภาคสี่นั่นเองค่ะซึ่งหลังจากนั้นนะคะกรมประชาสัมพันธ์ของเราก็ได้มีการดำเนินการมาเรื่อยมาเลยนะคะก็จะมีการประชุมคณะอนุกรรมการบูรณาการและขับเคลื่อนกลไกการบริหารประเด็นการสื่อสารจังหวัดชายแดนภาคใต้ SBIC หรือชื่อเต็มๆก็คือ Southern Border Information Center นั่นเองนะคะซึ่งก็มีการประชุมกันเรื่อยมาโดยมีอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์ของเราเนี่ยนะคะนางสุดฤทัยเลิศเกษมก็เป็นประธานในการประชุมในทุกครั้งนะคะและก็ครั้งนี้ค่ะ นางจัญญาอัมฮิรันรองอธิบดีนะคะแล้วก็เป็นรองประธานอนุกรรมการนายคเชนกานิกาก็เป็นรองอธิบดีนะคะก็ได้มีการเข้าร่วมประชุมในครั้งนี้ด้วยนางวดินาคชเสนีผู้อำนวยการสำนักพัฒนานโยบายและแผนการประชาสัมพันธ์ก็เป็นอนุกรรมการค่ะแล้วก็มีผู้อำนวยการสำนักประชาสัมพันธ์เขตหกนะคะซึ่งเป็นเขตในพื้นที่ของชายแดนภาคใต้เป็นอนุกรรมการและเลขาธิการเลขานุการในการประชุมทุกครั้งด้วยนะคะรวมทั้งมีผู้แทนจากหน่วยงานภายนอกนะคะก็อย่างเช่นสมช.หรือกอรมนภาคสี่นะคะส่วนหน้าสอ บต.กระทรวงการต่างประเทศกระทรวงมหาดไทยกระทรวงยุติธรรมตำรวจภูธรภาคเก้านะคะก็ประมาณนี้นะคะที่มีการเข้าประชุมกันทุกๆครั้งโดยการประชุมนะคะในครั้งนี้นะคะก็มีการกำหนดยุทธศาสตร์การสื่อสารเพื่อสนับสนุนการแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้มีบทบาทเพื่อสร้างเอกภาพเพื่อการสื่อสาร การสร้างความเข้าใจของทางภาครัฐและการสร้างแนวทาง รูปแบบการสื่อสารที่จะก่อให้เกิดความเชื่อมั่นศรัทธาและได้รับความร่วมมือความสนับสนุนจากภาคประชาชนนะคะซึ่งก็จะมีผลผลิตที่สำคัญก็คือ ไอ ดี ไอ เอ ไอ อาร์ Chat และ ไลน์ ค่ะในพื้นที่จังหวัดชายแดนใต้นะคะทำหน้าที่ในการกลั่นกรองชี้แจงประเด็นสำคัญนะคะนอกจากนี้ค่ะที่ประชุมก็ยังได้มีการแต่งตั้งคณะทำงานภายใต้คณะอนุกรรมการเพื่อขับเคลื่อน ให้ มีกระบวนการทำงานทั้งสองคณะนะคะซึ่งก็ได้มีการกำหนดกรอบประเด็นในการพิจารณามอนิเตอร์และก็ประเด็นความมั่นคงเพื่อให้มีเกณฑ์และก็ความชัดเจนในการพิจารณาประเด็นของคณะทำงานต่อไปค่ะโดยก็จะยึดยุทธศาสตร์สื่อสารที่ได้มีการพิจารณาเห็นชอบเป็นกรอบและก็แนวทางในการทำงานอย่างมีเอกภาพและเป็นไปในทิศทางเดียวกันด้วยนะคะเราไม่เฉพาะที่ในที่ประชุมเท่านั้นนะคะแล้วก็มีการลงพื้นที่นะคะแล้วก็ไปดูเรื่องการสื่อสารว่ามีความเข้าใจมากน้อยเพียงใดจากทางภาคประชาชนของทั้งห้าจังหวัดชายแดนภาคใต้ด้วยนะคะนี่ก็จะเป็นการดำเนินการไปเรื่อยๆนะคะเพื่อจะให้ประชาชนได้รับรู้ได้เข้าใจกันแบบรวดเร็วแล้วก็ถูกต้องนะคะพวกการสื่อสารนี่แหละทำให้ความเข้าใจของภาคประชาชนนั้นขับเคลื่อนนะคะตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันตามที่ ท่าน แม่ทัพภาคที่สี่นะคะพลโทไพศาลหนูสังได้ออกมาบอกไว้นั่นแหละนะคะการสื่อสารเราก็เลยมีความสำคัญมากๆนะคะตามที่ระบบกลไกที่เราวางไว้นะคะ ไอ ดี ไอ เอ ไอ อาร์ Chat และก็ ไลน์ ค่ะอ่าเราก็เลยต้องมีการบูรณาการร่วมกันนะคะเพื่อจะให้ประชาชนเข้าใจในทุกๆมิตินะคะเอาล่ะก็อยากจะให้ประชาชนทุกคนทุกท่านนะคะเข้าใจถึงผลการดำเนินงานของพวกเราในทางด้านการ สื่อสารการประชาสัมพันธ์นะคะในการบูรณาการและขับเคลื่อนกลไกการบริหารประเด็นการสื่อสารจังหวัดชายแดนภาคใต้ SBIC เพื่อทบทวนบทบาทการทำงานในการแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนใต้นั่นเองนะคะเอาล่ะทุกคนค่ะช่วงของอ่าชายแดนใต้นะคะก็หมดลงแล้วเดี๋ยวเราไปพบกันกับช่วงถัดไปกันเลยค่ะเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในช่วงของรายการชายแดนใต้ได้ใหม่นะคะในครั้งหน้าค่ะครั้งนี้ต้องขอขอบพระคุณข้อมูลดีๆจากทางกอรมนและก็เพจกรมประชาสัมพันธ์มากๆเลยนะคะ
ลืมตามาชำเลืองดูโลกเกิดมาเป็นทารกสามัญชนธรรมดาหากินกันจนหนังหน้าเหี่ยวกว่าจะได้ขบเคี้ยวก็ย่างไว้ชราฟันฟางจนจะหักหมดปากตามัวจนจะมองไม่เห็นริ้วรอยของความลำเค็ญดูที่เส้นเอ็นปูดโปน คำหนึ่งถึงคนเฒ่าคนแก่เมื่อครั้งเป็นพ่อแม่ยังเลี้ยงดูลูกน้อยอดออมวันละนิดละหน่อยเก็บสิบเป็นร้อยส่งลูกน้อยเล่าเรียนหวังเพียงเพื่อลูกๆเติบโตได้เป็นผู้มีการศึกษาหนทางในภายภาคหน้าเป็นเจ้าคนนายคน ผู้เฒ่าเอ๋ยถึงเนื้อหนังหย่อนยานถ้าสมบัติมโหฬารลูกหลานมาเอาใจ นะผู้เฒ่าเอ๋ยถึงเนื้อหนังเหี่ยวโยนถ้าสมบัติมากล้นยังพอมีคนเอาใจ ผู้เฒ่าเอ๋ยถึงเนื้อหนังหย่อนยานถ้าสมบัติมโหฬารลูกหลานมาเอาใจ นะผู้เฒ่าเอ๋ยถึงเนื้อหนังเหี่ยวโยน ถ้าสมบัติมากล้นยังพอมีคนเอาใจ ใครเลยเคยคิดถึงผู้เฒ่าที่เส้นผมงอกขาวและดวงใจอาดูรคำจุนจนลูกหลานเติบใหญ่ต่างตอบแทนน้ำใจเพียงลดน้ำดำหัวสังคมทวีความดิ้นรนสอนคนให้คิดเห็นแก่ตัวคนเฒ่าที่ฟันหักตามัวกลัวไม่มีคนไปเผา